สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 19 เมษายน 2568 พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ สอวุ่นชาวบ้านด่านสิงขอนค้านก่อสร้างถนนสี่เลนค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 14:30 น.วันที่ 18 เมษายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านด่านสิงขอนหมู่ 6 ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายสุภชัยคุดดำ นายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานในการรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้าน หลังจากที่มีชาวบ้านกว่า 30 หลังคาเรือนได้รับผลกระทบและเดือดร้อน ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ คัดค้านการก่อสร้างถนนขยายเขตทางหลวงเป็นถนนสี่เลนระยะทาง 1,200 เมตร ของกรมทางหลวง ตั้งแต่ร้านอาหาร 3 ปอจนถึงโรงน้ำดื่มชม เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนและเป็นโครงการที่สร้างขึ้นแบบสายฟ้าแลบ ชาวบ้านตั้งตัวไม่ทันและไม่มีค่าชดเชยเยียวยาให้กับชาวบ้าน โดยมีนายสุพจน์เสริมทรัพย์หัวหน้าหมวดทางหลวงประจวบผู้แทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้แทนทหารเฉพาะกิจจงอางศึก ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคลองวาน ผู้แทนนิคมพึ่งตนเอง และสำนักงานที่ดินจังหวัดร่วมรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า 30 หลังคาเรือน นางปราณีศรีคำอายุ 52 ปีเจ้าของร้านอาหาร 3 ปอและชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ได้นำเอกสารการเสียภาษีกับอบต.และเอกสารการถือครองที่ดินโฉนดนิคมพึ่งตนเอง มาแสดงให้ผู้สื่อข่าวดู พร้อมพาผู้สื่อข่าวชี้แนวเขตที่ดินและอาคารสิ่งปลูกสร้างของตนเอง และได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองได้ปลูกบ้านพักและร้านอาหารอยู่หลังเสาไฟฟ้า ซึ่งเข้าใจว่าเป็นที่ดินของตนเอง ซึ่งบรรพบุรุษรุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายได้จับจองและอยู่อาศัยในพื้นที่นิคมพึ่งตนเองมานานมาก ตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 สมัยเป็นทางเกวียนดินลูกรังแดงๆ ยังไม่ได้มีการประกาศเป็นเขตทางหลวงชนบท และตนเองก็ยืนยันว่าไม่รู้จริงๆว่าพื้นที่ที่ตนเองอาศัยอยู่รุกล้ำในพื้นที่ทางสาธารณะของทางหลวงชนบท เนื่องจากตนเองปลูกอยู่ด้านหลังเสาไฟฟ้า อีกทั้งโครงการก่อสร้างถนนได้มีการกำหนดแบบสายฟ้าแลบ แจ้งปุ๊บจะสร้างปั๊บ ทำให้ตนเองตั้งตัวไม่ทันเนื่องจากทางราชการไม่ได้จ่ายค่าเยียวยาให้ แถมไม่มีการทำประชาพิจารณากับชาวบ้านก่อนล่วงหน้า โดยให้ชาวบ้านรื้อสิ่งปลูกสร้างออกด้วยตนเอง แถมขู่หากไม่รื้อจะใช้รถแบ็คโฮรื้อให้ ซึ่งในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ตนเองได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ตอนสร้างเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วก็หมดเงินเป็นแสนบาท หากต้องรื้อถอนในตอนนี้จะเอาเงินที่ไหนมาสร้างใหม่ เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีและขายอาหารได้น้อย หากมีการชดเชยเยียวยาค่าเสียหายหรือมีระยะเวลาให้กับชาวบ้านเหมือนเช่นโครงการใหญ่ที่จะขยายถนนและได้ทำประชาพิจารณ์ไว้กับชาวบ้าน และพร้อมจ่ายค่าชดเชยเยียวยาให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านก็รับได้ โดยชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทุกคนมองว่าเป็นโครงการที่ซ้ำซ้อน ทำไมไม่รอสร้างโครงการใหญ่ทีเดียว ถ้าเป็นไปได้ขอให้ยกเลิกโครงการสายฟ้าแลบนี้ออกไป ชาวบ้านรอโครงการใหญ่ทีเดียวเนื่องจากได้รับความเดือดร้อน หากต้องรื้อร้านค้าออกก็เสียหายทั้งหลังและไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาใดๆ นายสมชายปีแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองวานเปิดเผยว่า โครงการก่อสร้างขยายถนนดังกล่าวไม่ใช่โครงการที่ซ้ำซ้อนก่อสร้างโดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองวานแต่อย่างใด แต่เป็นโครงการขยายเขตถนนของแขวงทางหลวงแผ่นดิน ซึ่งได้รับการโอนถ่ายมาจากทางหลวงชนบท โดยจะมีการขยายถนนเป็น 4 เลนระยะทาง 1.2 กิโลเมตร หรือ 1,200 เมตร เริ่มตั้งแต่ร้านอาหาร 3 ป.ผ่านโรงเรียนด่านสิงขร ค่ายตชด146 จนถึงโรงน้ำดื่มยี่ห้อชม ทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัดลดอุบัติเหตุ สร้างความสะดวกสบายให้กับชาวบ้านและนักเรียน เนื่องจากช่วงระยะก่อสร้างนี้ถนนมันคับแคบ และที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุรถเหยียบนักเรียนจนแขนขาหักมาแล้ว และที่กรมทางก่อสร้างขยายถนนได้ทำในเขตพื้นที่ของกรมทางเอง โดยขยายจากเส้นเหลืองกลางถนนออกไปด้านละ 15 เมตร ไม่ได้ไปก่อสร้างลุกล้ำในเขตที่ดินของชาวบ้านแต่อย่างใด ซึ่งหากสิ่งปลูกสร้างของชาวบ้านมีการลุกล้ำมาในเขตที่ดินของทางหลวง ก็จะต้องรื้อถอนออกไป แต่ไม่ได้รับการชดเชยเยียวยา แต่ถ้าหากมีการก่อสร้างถนนลุกล้ำในที่ดินของชาวบ้าน ทางหลวงจึงจะจ่ายค่าชดเชยเยียวยาให้ แต่โครงการนี้แขวงทางหลวงก่อสร้างในเขตของกรมทางเองด้านละ 15 เมตร หากชาวบ้านมีหลักฐานการครอบครองหรือโฉนดก็เอามาแสดง ยืนยันกับแขวงทางหลวงได้ หลวงไม่ได้คิดไปรังแกชาวบ้าน แต่อยากให้ชาวบ้านอยู่ดีมีสุข ยืนยันว่าโครงการดังกล่าวไม่ซ้ำซ้อนและโครงการใหญ่ไม่รู้ว่างบประมาณจะมาเริ่มสร้างเมื่อไหร่ จึงอยากฝากชาวบ้านทางราชการเข้ามาสร้างความเจริญ ขอให้เล็งเห็นถึงความเจริญของหมู่บ้านและลูกหลานของเราในอนาคต และเวลาถนนสร้างเสร็จแล้วชาวบ้านจะเอาของมาขายริมถนนหลวงก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ายตชด146หน้าโรงเรียน ด่านสิงขอน ไม่มีงบซับซ้อนนะครับหมายความว่า งบเนี่ยเป็นของ แฝงทางหลวงแผ่นดิน เขาเอามาลงเล็งเห็นว่าตรงนั้นมันไม่มีที่จอดรถส่งนักเรียน แล้วก็คนสัญจรมากทางแยกทางร่วมเกิดอันตราย เขาก็เลยเอางบมาลงให้เพื่อลดอุบัติเหตุ แล้วก็ ไม่ให้รถเกิดการเหยียบนักเรียนชนนักเรียนเหยียบเคยมีอุบัติเหตุเหยียบนักเรียนแขนขาหักมาแล้วนะครับ ก็ แฝงทางหลวงก็เลยเล็งเห็นว่า เขาก็อยากจะทำตรงนี้ให้มีที่จอดรถส่งนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องได้วิ่ง สัญจร ลดอุบัติเหตุได้ แล้วก็ เขาก็ทำในเขตแฝงทางหลวงนะครับไม่ได้ไปเอาที่ชาวบ้านหรืออะไรนะครับทำเฉพาะเขตของเขาอย่างเดียวนะครับเพราะว่า อบต.จะเอางบไปทำในแฝงทางหลวงไม่ได้นะครับแฝงทางหลวงเขาทำมาเองเขาเล็งเห็นความเดือดร้อนแล้วเขาก็เลยเอามา ทำให้ชาวบ้านนะครับก็มีชาวบ้านมาปลูกร้านก๋วยเตี๋ยวมั่งนะครับอาศัยทำกินปลูกหลงรถมั่งปลูกเพิงหน้าบ้านมั่ง ก็เวลาถนนมาเขาทำในเขตถนนของเขาเขาไม่ได้ไปลุกชาวบ้านชาวบ้านก็ต้องรื้อไป หมายความว่าให้หลวงทางหลวงเขาทำให้เรียบร้อยนะครับก็ส่วนเล็กๆผม กำแพงก็เกินเข้ามาในเขตทางผมก็รื้อนะครับผมก็รื้อถ้ามีหลักฐานโฉนดอะไรก็เอามายืนยันกับแฝงเขา ก็ที่ดินเขาจะได้มาดึงหลังวัดว่าให้ชาวบ้านดูกล้องผมก็อยากจะให้ชาวบ้านเขาอยู่ดีมีสุขอะไม่เคยไปรบกวนชาวบ้านอะหมายความว่าชาวบ้าน ให้ชาวบ้านดีที่สุดหลวงก็ไม่ไปรังแกชาวบ้านนะครับหมายความว่าเราก็จะทำให้ ดีๆขึ้นไปอะนะครับธรรมดาจากเดิมเนี่ย วัดกึ่งกลางถนนเนี่ย ข้างละ15 เมตรอยู่แล้ว ข้างละ15 เมตรอยู่แล้วตั้งกับเพชรเกษม ถึงไล่เขาเลยนะครับถึงด่านชายแดนข้างละ15 เมตรนะครับ
ตรงนี้มีหลักหมุดชัดเจน
มีหลักหมุดชัดเจนครับก็แฝงทางหลวงเขารับโอนมาจากทางหลวงชนบทก็ เขาปักหลักหมุดไว้แล้วนะครับ
มันเป็นโครงการฟ้าผ่า ซึ่งชาวบ้านเราผู้เดือดร้อนไม่เคยรับรู้มาล่วงหน้าก่อนเลย เรารับรู้แต่โครงการใหญ่ ที่จะมาในอีก2 ปีข้างหน้าคือเรายอมรับและตรงนั้นนะ เราทำใจกันไปแล้วแต่ตรงเนี้ยคือเขา มาคุยได้ประมาณไม่กี่วันแล้วก็ ให้เสาไฟลง วันที่7นะเขาบอก
ขยาย
ขยายเพื่อจะขยาย แล้วก็เหมือนแต่ว่าเรารับไม่ได้คือเราทำกินตรงนี้มานาน แล้วอยู่ๆก็จะมาให้เรารื้อถอน เศรษฐกิจพันนี้เรารับไม่ได้ สมัยก่อนที่ทำมาคือปลูกมาเป็น10 กว่าปีกับ20 ปีแล้วร้านเนี้ยนะพูดถึงว่านานอะแต่เราไม่รู้หรอกภาษาชาวบ้านว่าหลักอยู่ตรงไหนอะไรพันไหนคือเราอยากมีที่ทำกินก็คือทำปลูกสร้างออกมาเพื่อทำกิน ไอ้พันเราล้ำเข้าไปนะเรายอมรับได้
แต่เราไม่ได้ปลูกล้ำเสาไฟฟ้าหรืออะไรยังไง
มันก็มีบ้างนิดนึง
ในความเข้าใจเราอะ
เนี่ยนี่ ระหว่างเนี้ยค่ะระหว่างกับเขตเสาไฟแค่เนี้ยมันก็นิดนึงเนี่ย แต่เรื่องที่ที่ล้ำเข้าไปในเขตหลวงอะเรารับได้แต่ว่า จะให้เรารื้อถอนแบบไวเลยทำไวเลยอะ เรา คือว่าปลูกล้ำในที่หลวงคือว่าเขตเสาไฟเมื่อก่อนเราคิดว่าเขตเสาไฟคือที่หลวงใช่ไหมล่ะ
อ่า
เราก็ปลูกพอดีกับเสาไฟอะคิดว่าเนี้ยพอดีกับเสาไฟแต่ทางอะก็จะขยับออกมาเรื่อยขยับเรื่อยตั้งแต่เป็นทางลูกรังอะค่ะยันมาเป็นคอนกรีตเรื่อยเรื่อยมาเป็นลาดยางแบบนี้มันจะขยับเรื่อยขยับเรื่อย
แต่เราก็ปลูกหลังเสาไฟตามความเชื่อเรา
ใช่ ใช่ค่ะก็คือแบบนั้น
แล้วในส่วนของโฉนดเราหรือกรรมสิทธิ์ที่ดินเรามันอยู่แค่ไหนอะไร
มันก็มีเขตของมันนะคะมีหลักมีอะไรอยู่ แต่ที่ผืนนี้มันเป็นนอคอ เราไม่อยากได้โครงการนี้อะค่ะ เพราะว่าเราทำใจกับโครงการใหญ่ไปแล้วอีก2 ปีที่เขาจะมาจัดการพันเนี้ยเราทำใจไว้แล้ว ทีนี้เนี่ยถ้ามาแบบสายฟ้าพาพันเนี้ย แล้วเศรษฐกิจแบบเนี้ย ให้เรารื้อเราทำมาเราไม่สามารถค่ะตอนเนี้ยเรารื้อเราต้องสร้างใหม่ต้องเสียค่ารื้อต้องทำใหม่
แล้วเขาจ่ายค่าเยียวยาหรือค่ารื้อถอนอะไรให้เรา
ไม่มีค่ะเขาบอกไว้แล้วว่าไม่มีค่าเยียวยาให้เรา
เขาบอกเหตุผลไหมทำไมถึงไม่มี
เขาไม่ได้บอกเหตุผล เขาก็ ถ้าว่าเราก็บอกว่าเมื่อวันประชุมเมื่อวันที่3แล้วก็วันที่7เขาบอกว่าเดี๋ยวก็ใช้เสาไฟมาลงแล้วก็ถ้ารู้หลักเขตแดนเสาไฟลงตรงไหนก็ให้ เราที่เดือดร้อน หรือ ขยับขยายรื้อกันเองแต่ถ้าว่า ไม่รื้อเองเขาจะใช้แมคโครจวกเขาจะเอาแมคโครมาจวกหรือให้เราเดือดร้อนค่ะตอนนี้ถ้าจะทำโครงการนี้อีกไม่กี่วันถ้ามันลงจริงๆทำจริงๆเนี่ย ถนนสายเนี้ยตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะ แล้วทีนี้คนก็จะไม่ค่อยมีใครรถวิ่งผ่านแล้วแถมถ้าว่าทำการก่อสร้างณตอนนี้อีกชาวบ้านเดือดร้อนแน่นอน
เทศบาลเมืองชะอำเดินขบวนรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายกและสท.ค่ะ วันที่ 18 เมษายน 2568 นายยุทธพล อินมอน ปลัดเทศบาลเมืองชะอำ พร้อมด้วยรองปลัดเทศบาลเมืองชะอำ เจ้าหน้าที่เทศบาล กลุ่มสตรีเมืองชะอำ นักศึกษา ภาคีเครือข่าย และประชาชนในเขตชุมชนในเขตเทศบาลเมืองชะอำ ร่วมทำกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาที่จะถึงนี้ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้นายยุทธพล อินมอน ปลัดเทศบาลเมืองชะอำ ได้นำขบวนเดินรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภา ไปตามถนนเส้นหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ มุ่งหน้าเข้าตลาดสดเทศบาล เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายการไฟฟ้าชะอำเก่า มุ่งหน้าออกถนนเพชรเกษม เลี้ยวเข้าสี่แยกไฟแดงชะอำ มุ่งหน้ากลับสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองทั้งเชิงลึกและเชิงกว้าง ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โปร่งใสและเที่ยงธรรม ครอบคลุมไปในทุกพื้นที่ กระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ สำหรับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาของเมืองชะอำครั้งนี้ จะมีขึ้นในวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ